ครับ สวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวยขอสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง ในตอนเย็นๆนะครับของวันที่สิบ อ่ะแป๊บเดียววันที่สิบแล้วครับผมวันที่สิบแล้ววันที่สิบแล้ว อ่าวันที่สิบแล้วก็มาตามตัวเลขกันอีกแล้วครับ ว่า แนวทางตัวเลขยังอยู่ที่ตัวเดิมไหม นะครับผม อ่ะวันที่สิบ พฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับผม มาตามตัวเลขในตอนเย็นๆนะ อ่ะแนวทางของตัวเลขจากสูตรแล้วครับ เลขหกตัวจากชุดหมากหก หมากหกจะตกที่ตัวไหน อ่าปู่เยี่ยมจะเรียงให้ดูพร้อมสูตรนะสำหรับคนที่ชอบขีดเขียน เอาไปขีดไปเขียนเล่นนะฮะ น้ำเต็มไปทั่วแล้วครับผมมีแต่น้ำกับน้ำฝนตกเพิ่งหยุดไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะ เต็มไปหมดเลยเอามาตามตัวเลขนะฮะ ปู่เยี่ยมเลี้ยงไว้แล้วเรามาตามดูกันนะฮะ อ่ะชี้ให้ดูนะ ว่าตัวเลขที่วางลงไปคืออะไร เป็นตัวเลขวิ่งนะวิ่งที่สามเออวิ่งที่ห้านะฮะ วิ่งที่ห้าเนี่ยห้าใหญ่ห้าเล็กวิ่งที่สามสามใหญ่สามเล็กนะฮะ ถ้าวิ่งที่สามแล้วจับเลขได้ที่สามห้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ด เลขชนกันอยู่สามคู่นะสามห้าห้าสาม สามห้าห้าสามนี่ นี่กลับนะข้างบนไม่ได้กลับนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นี่นะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ด มีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวเลขสี่ตัวนะฮะ หกตัวนะครับผม ถ้าเป็นเลขสามตัวแล้วก็จับแมทกันไปเลยนะนี่เก้าเจ็ดห้านี่ อ่าหรือสามห้าเจ็ดหรือเก้าเจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดนะฮะ อ่ะปู่เยี่ยมเขียนให้ดูหน่อยได้ไหม อ่าได้ครับผมเอามาดูแนวทางการเขียนสูตรเขียนยังไงนะ อ่ายกออกไปซะก่อนนะครับผมอันนี้แนวทางการวางตัวเลขนะครับอ่ายกออกมาแล้ว เปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูเปิดให้ดู สูตรหมากหกนะวิธีทำก็คือตั้งเลขร้อยสิบหน่วยลงไปนะตามสอนนะ สอนตัวนี้ตั้งที่เลขสองนะเอาหลักหน่วยมาตั้งสอนตัวนี้ตั้งที่เลขสี่เอาเลขเลขสี่มาตั้งนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผม หลักสี่ก็ตั้งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า พอตั้งเสร็จแล้วนะเราก็เอาเลขวิ่งนะฮะมา ทั้งแถวเลยนะนี่เลขวิ่งนะ จากสามเจ็ดหนึ่งห้านะเป็นเลขวิ่ง นะวิ่งวิ่งวิ่งอ่าปู่เยี่ยมเขียนใส่ตรงนี้นะ สาม ตัวพระเอกนะ สามเจ็ดหนึ่งห้าอ้าว พอลองมันก็เขียนมาหมดเลย สามกับพวกนะฮะหมายถึงสามกับเจ็ดกับหนึ่งกับห้านะครับผม อ่ะมาเข้าคู่กันนะฝั่งนี้ ใช้เลขสี่ตั้งนะ สี่ตั้งนี่หลักหน่วยเออหลักสิบนะ สี่ตั้งเราก็ได้วิ่งที่ ห้าเก้าสามเจ็ดกับพวกละครับห้านี่นะ วงกลมไว้วงกลมไว้ห้าอ่า เก้าสามเจ็ดกับพวกนะฮะ ตัวประกอบมานะก็คือเจ็ดหนึ่งห้าเก้านะฮะ อ่าเรามาดูฝั่งนี้ก่อนนะจากเลขหลักสอง อ่าหลักสองเราได้ที่นี่นี่สามเจ็ดหนึ่งห้าสามเจ็ดหนึ่งห้า เอาตรงนี้นะเอายกมาหมดเลยนะฮะ ยกมาหมดเลยสามเจ็ดหนึ่งห้าถูกต้องนะ ต่อไปห้าแถวนี้ยกมาหมดเลยห้าเก้าสามเจ็ด ห้าเก้าสามเจ็ดนะได้ตัวนี้ ไม่ต้องประกบคู่ให้มันยากมันเข้ากันพอดีนะเข้ากันที่สามห้าห้าสาม เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าอ่าฝั่งนี้นะครับผม เราตั้งที่เลขสี่นะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะ อ้าวห้าเก้าสามเจ็ดนี่เรายกมาจากตรงนี้นะยกมาหมดเลย ห้ากับพวกนี่นะ ต่อไปเจ็ดกับพวกนี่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 เจ็ดหนึ่งห้าเก้านี่ยกมาหมดเลย เอามาใส่ฝั่งนี้ ไม่ต้องจับคู่กันให้ไม่ยากมันเข้าคู่กันอัตโนมัตินะที่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ก็จะเกิดตัวเลขชนกัน ที่ สามห้านี่มีนะทั้งสองฝั่ง สามห้ากลับเป็นห้าสามเจ็ดเก้า นี่นะเจ็ดเก้านี่นี่ทั้งฝั่งนี้ก็มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อ่าห้าเจ็ดเจ็ดห้ามีไหมมีนี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่จับมาใส่กันได้หกตัวนะครับ สามห้า ห้าสามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับผม อ่าจะได้ไม่ลายหูลายตานำเลขที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาให้ชมกัน มีสามห้าห้าสามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้านะฮะ เอาแมทกันไปเลยก็ได้นะห้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่เจ็ดเก้าห้าเก้าห้าเจ็ดถ้าใครชอบสามตัวนะ ถ้าสองตัวก็เจ็ดห้าสามสามห้าเจ็ด อ่าเขียนเขียนไว้ตรงไหนดี <laughs> ไม่มีที่เขียน เอาไม่เป็นไรนะ อ่าเรามาดูงวดอื่นนะ งวดอื่นๆถูกไหม งวดเก้าหนึ่งเก้าแล้วมาออกหกสี่เจ็ดนะฮะ เห็นไหมเก้าศูนย์หนึ่งสองเขียนเหมือนกันนะหลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ วิ่งที่เก้ากับพวกนะฮะวิ่งที่ วิ่งที่ นี่นี่วิ่งศูนย์นี่หลักนี้ศูนย์สี่แปดสองนี่ วิ่งที่ศูนย์ พวกมันมีสี่แปดสอง นะครับผม จับมาใส่สองหกศูนย์สี่นี่นี่สองหกศูนย์สี่เข้าคู่กันอัตโนมัติที่ศูนย์สองสองศูนย์สี่หกหกสี่แปดศูนย์ศูนย์แปดสองสี่สี่สอง อ่าฝั่งนี้ใช้เลขหนึ่งทำนะฮะ เขียนลงไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับผม เราก็เอาตัวเลขนี่แหละสองหกศูนย์สี่กับพวกนี่แหละตัววิ่ง อ่าเขียนสองลงไป หกศูนย์สี่นี่พวกมันเขียนลงไปนะฮะนี่สองหกศูนย์สี่ ใส่กับแถวนี้นะฮะนี่นี่แถวนี้แถวนี้ สี่แปดสองหกนี่ สี่แปดสองหกมาเขียนใกล้ๆกันนี่แหละ มันเข้าคู่กันอัตโนมัตินะฮะไม่ต้องไปเข้าคู่ให้มันยากเป็นสองสี่หกแปดศูนย์สองสี่หก อ่าพอเข้าคู่กันแล้วเรามาดูว่าเลขที่มันชนกันมีกี่ตัว สองสี่สี่สองชนนะ ศูนย์สองสองศูนย์ชน สี่หกหกสี่ชน ได้ตัวเลขชนกันที่สามตัวแล้วครับสองสี่ศูนย์สองสี่หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอประกบคู่แล้วเข้าหกตัวครับ ศูนย์สองสองศูนย์สี่หกหกสี่สองสี่สี่สอง ผลลัพธ์ นะฮะเลขก็มาเข้าที่สี่สองสองสี่ ตัวนี้นะนี่สี่สองสองสี่ วงกลมไว้ นะผล หกสี่สอง นะครับผม นะเข้านะ ไปทำงวดอื่นๆก็เข้าเหมือนกันนะ งวดหนึ่งแปดก็เข้า นะครับถ้าเลขมันมาขี้ ขี้กับขี้คู่กับคู่เข้านะ ถ้าเราจับช่องมันถูกนะครับผม ถ้าจับช่องผิดพลาดผิดพลาดได้เหมือนกัน อ่ะสูตรนี้ปู่เยี่ยมทำให้ชมนะครับผม ให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะฮะนำไป อ่าฝึกคิดฝึกเขียนแล้วกันลองดู นะเขียนแล้วเลขจะมาตามนี้ไหม นะครับนะครับ เลขจะมาตามนี้ไหม อ่าโชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะได้หกตัว ชุดหมากหกหกจะตกตรงไหนนะในแผ่นนี้ในแผ่นนี้ ก่อนจะหมดเวลานะ อ่า เลี้ยงให้ดูได้ไหมได้ครับผม ห้าเจ็ดเจ็ดห้ากับเอ้า เจ็ดสามสามเจ็ด นะนี่นะห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดสามสามเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดไปไหนล่ะนี่นะ อากลับเองนะครับผม ได้สามชุดเน้นๆนะ สามชุดเน้นๆนะห้าเจ็ดกลับเองเจ็ดห้านะสามเจ็ดก็เจ็ดสามเก้าเจ็ดก็เจ็ดเก้า นะครับผมในตัดสินกันในงวดวันที่สิบหกพฤษภาสองห้าหกห้านะฮะ นี่นะนี่นะนี่นะ อ่ะผู้เยี่ยมวางเลขให้ดูให้ดูแล้วก็นำตัวเลขที่ได้นะไปจัด ซื้อจัดหาลอตเตอรี่ ตามแผงต่างๆกันได้นะแผงเดินเล่แผงเดิน ตามร้านใหญ่ๆบางทีท่านอาจจะได้รางวัลที่หนึ่ง ติดไม้ติดมือมาด้วยนะอ้าวปู่เยี่ยมไปแล้วปู่เยี่ยมไปแล้วหมดเวลาหมดเวลา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่ดีมีสุขกันทุกท่านนะครับมีอยู่มีกินมีเงินมีทองกันทุกท่าน เต็มกระเป๋าไปเลยในงวดนี้